สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ มาพร้อมกับของสวยๆ งานดีๆ เช่นเดิมเลย ถ้าเพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันพบกันในคลิปแรกแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ ขอเชิญชวนเลยให้พี่ๆ กดติดตามนะฮะ Subscribe ช่องไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีของสวยๆ อัปเดตได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อนะครับง่ายดายมากๆ 2 ช่องทางนะครับ เพียงพี่ๆแคปรูปภาพนะครับ ในคลิป ที่ของที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ส่งมาที่ช่องทางแรกทาง LINE ครับ เพิ่มเพื่อนกันมาที่ ID Line @boonpitak @boonpitak หรือว่าโทรมาสั่งซื้อก็ได้ที่ 081-628-9156 ครับ ของทุกชิ้นนะฮะย้ำอีกทีเลยว่าเป็นงานมือสอง มีใบรับประกันจากทางร้านแนบให้พร้อมทุกชิ้น พร้อมกับของที่เปิดขึ้นมานะครับ ก็คือพร้อมใช้งานได้เลย สำหรับวันนี้นะครับจะมีของชิ้นไหนที่โดนใจพี่ๆบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ จี้ไพลินเรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 80% ประดับด้วยไพลินไทยนะครับ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นได้อยู่ที่ 8.69 กรัม ราคาขายเพียง 29,500 บาท ชิ้นนี้นะครับเป็นของเก่าแท้ๆเลย แล้วก็ประดับด้วยไพลินนะครับ เป็นไพลินไทยอีกด้วย ชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ในส่วนเรือนยอดซึ่งเป็นเรือนฉัตรดอกพิกุลก็สามารถที่จะหมุนขยับได้แบบนี้นะครับ เป็นลักษณะนะครับของงานเก่าอย่างแท้จริง ตัวชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ขนาดของจี้สามารถใช้ได้ในหลายๆโอกาสด้วยกันครับ ขนาดของจี้นะครับก็จะใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทนะครับ แล้วก็หน้ากว้าง ของเขาเนี่ยก็จะดูพอดีเห็นชัดนะครับ ใส่กับโชคเกอร์แบบนี้ก็ดูร่วมสมัยหรือใส่กับสร้อยคอทองคำลายสวยๆก็ได้ครับ แหวนทับทิมพม่าประดับเพชรเรือนไขว้นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ แล้วก็เพชรรวมทั้งชิ้นได้อยู่ที่ 89 ตังค์แบ่งเป็น เพชรเกสรนะครับ เม็ดใหญ่ 7 เม็ดรวม 49 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 30 เม็ดรวม 40 ตังค์น้ำหนักรวม 6.26 กรัมขนาด 52 ราคาขายเพียง 28,900 บาท งานสวยแล้วก็ราคาดีจริงๆครับ ทับทิมพม่ารูปทรงลูกแพรนะครับ สีชมพูเข้มสวยแล้วก็ประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่ เพชรนะคะเม็ดใหญ่ตกเม็ดละ 7 ตังเลยสำหรับในส่วนของเพชรนะครับ แล้วก็จะมีเพชรบริวารซึ่ง ขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับช่วยทำให้ชิ้นงานนี้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นขนาดหน้ากว้างของแหวนก็กำลังสวยนะครับพี่ๆหลายท่านที่ชอบงานจิวเวลรี่ที่ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ใส่ติดนิ้วรวมถึงใส่ทำงานได้แหวนวงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่น่าซื้อมากๆกด CF ได้เลยนะครับ จี้ท้าวเวสสุวรรณลงยากรอบเพชรนะครับกรอบทองคำ 75% ประดับด้วยท้าวเวสสุวรรณเนื้อทองคำลงยาประดับกรอบ 44 เม็ดรวม 75 ตังค์น้ำหนักรวมทั้งองค์นะครับอยู่ที่ 21.09 กรัมราคาบูชาเพียง 59,900 บาทสุดคุ้มค่านะครับแล้วก็ได้จี้ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งที่สำคัญองค์ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทคนิคนะครับของการลงยาด้วยซึ่งถือได้ว่ามีฝีมือแล้วก็สวยงามจริงๆ ท้าวเวสสุวรรณนะครับมีความเชื่อว่านะครับท่านจะช่วยดลบันดาลนะครับทรัพย์สินเงินทองแล้วก็โชคลาภต่างๆเนี่ยให้กับผู้ที่บูชาชิ้นงานนี้สวยได้จี้ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่แล้วก็มาในราคาที่สุดคุ้มจริงๆทองเยอะกรอบเพชรหนานะครับแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณลวดลายวิจิตรบรรจงกดบูชาได้เลยครับ แหวนเพชร Princess แถวคู่นะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะฮะอยู่ที่ 2.28 กะรัตแบ่งเป็น เพชร Princess Cut นะครับ 22 เม็ดรวม 1.76 กะรัตแล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 26 เม็ดรวม 52 ตังค์น้ำหนักรวม 7.17 กรัมขนาด 55 ราคาขายเพียง 52,900 บาทเป็นอีกหนึ่งงานแหวนเพชรแถวนะครับที่ ดูดีเรียบโก้ใส่ติดนิ้วได้แล้วก็ของจริงเพชรสวยมากๆเลยตัวแถวกลางคู่นะครับจะเป็นเพชรเหลี่ยม Princess Cut ขาวเล่นไฟข้างในตำหนิน้อยแล้วก็ตัดขอบนะครับด้วยเพชรประดับเม็ดเล็กๆดูดีนะครับแล้วก็ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเลยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับที่คุ้มค่าแน่นอนกับหลายๆโอกาสที่เราได้หยิบมาใช้งาน งานสวยแล้วก็ราคาดีมากๆกด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ จี้กล่องของขวัญเกาะทองนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับนะฮะด้วยแก้วคริสตัลนะครับ น้ำหนักรวม 10.61 กรัม ราคาขายเพียง 19,500 บาท งานน่ารักอย่างที่สุดเลยสำหรับจี้กล่องของขวัญชิ้นนี้นะครับ ชิ้นงาน ประหนึ่งงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่ถูกดีไซน์ออกมาจะใช้ตัวผลึกแก้วคริสตัลนะครับ แล้วก็นำมาเกาะกับทอง ผูกขึ้นรูปนะครับ แล้วก็ทำเป็นริบบิ้นเป็นกล่องของขวัญที่น่ารัก ใส่ยังไงก็สวยสามารถซื้อนะครับ ให้เป็นของขวัญในวันเกิดกับคนที่พี่ๆรักนะครับ แล้วก็เคารพได้เลย งานดีงานน่ารักที่สำคัญราคาเบาๆ CF ได้เลยครับ แหวนไขว้ประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยบุษราคัมบังกะจะ แล้วก็เพทายเขมรนะครับ ประดับเพชร 134 เม็ดรวม 1 กะรัตน้ำหนักรวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ 8.69 กรัม ขนาด 53 ราคาขายเพียง 55,900 บาท งานสวยแล้วก็เป็นแหวนที่ได้หน้ากว้างนะครับ ชิ้นงานเนี่ยประดับด้วยพลอยนะครับ ซึ่งตัดสีกันไม่ว่าจะเป็นตัวบุษราคัมแล้วก็เพทายนะครับ ส่วนตัวเพชรที่ประดับนะฮะก็ขาวเล่นไฟดี เป็นงานจิวเวลรี่ที่ใส่เต็มหน้านิ้วมาในราคาที่จับต้องได้ครับ งานมีคุณภาพมากๆนะฮะ ตัวชิ้นงานเนี่ยถูกดีไซน์ออกมานะครับ ได้อย่างลงตัวแล้วก็หน้ากว้างนะครับ เวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วเราเนี่ยอย่างที่พี่ๆเห็นเลยครับ ใส่แล้วเห็นชัดและยิ่งได้สีสันนะครับของอัญมณีนะครับ ทั้ง2ชนิดเนี่ยมาประดับเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความสดชื่นนะครับให้กับชิ้นงาน งานสวยเต็มหน้านิ้วแบบนี้ CF ได้เลยครับ แหวนเพชรเหลี่ยมแฟนซีประดับเพชรลายข้างนะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ 75% ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ 1.76 กะรัตแบ่งเป็น เพชร 72 เม็ดนะฮะรวม 1.36 กะรัตแล้วก็เพชรเม็ดยอดนะครับจะเป็นเพชรแฟนซี 1 เม็ดขนาดประมาณ 40 ตังค์น้ำหนักรวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ 8.95 กรัมขนาด 62 ราคาขายเพียง 39,900 บาท ราคาดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้แหวนนะครับ ดีไซน์สวยที่สำคัญได้เพชรเม็ดใหญ่ด้วยครับ ตัวดีไซน์เนี่ยเขาจะทำเป็นเรือนคล้ายๆทรงปลอกมีดหน้าโล่นะครับ แล้วก็จะทำเป็นลาย ด้านข้างนะครับซึ่งในส่วนของลายด้านข้างก็จะประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟในส่วนของเม็ดยอดจะเป็น เพชรเหลี่ยมนะครับเจียระไนรูปทรงเหลี่ยมแฟนซีขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้ส่วนข้างในมีตำหนิบ้างนะครับในส่วนของเพชรเม็ดยอดได้แหวนหน้ากว้างแบบนี้มาในราคาเบาๆ CF เลยครับ แหวนเพชรเรือนยอดดอกพิกุลนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 5.03 กะรัตเลยนะครับโดยที่แบ่งเป็นนะฮะเพชรเม็ดยอดเนี่ย1เม็ดขนาด53 ตังเลยแล้วก็ประดับด้วยเพชรบริวารนะครับอีก6เม็ดรวม 1.76 กะรัตหรือตกเม็ดละ28 ตังนะครับแล้วก็ประดับด้วยเพชรนะฮะอีก59เม็ดรวม 2.74 กะรัตน้ำหนักรวมทั้งชิ้นนะครับอยู่ที่ 8.03 กรัมขนาด 54 ราคาขายเพียง 139,500 บาทสุดคุ้มมากๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นแหวนเรือนดอกพิกุลเป็นเรือนพุ่มใหญ่นะครับใส่แล้วเห็นชัดโดยเฉพาะตรงกลางที่เป็นดอกพิกุลเนี่ยจะใช้เพชรเม็ดใหญ่มาประดับในส่วนของตรงกลางเพชรเม็ดใหญ่สีของเขาจะออกนวลบ้างนะครับเล่นไฟดีแล้วก็ตำหนิน้อยแล้วก็ในส่วนของเพชรเม็ดเล็กๆโดยรอบขาวเล่นไฟเห็นชัดงานสวย CF เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับที่ให้ความเมตตานะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางเหมือนเดิมครับ ย้ำอีกทีเลยนะครับว่า ของเนี่ยก็คือจะลงรายละเอียดนะครับให้ครบถ้วนแล้วนะครับถ้าพี่ๆต้องการ CF โปรดมั่นใจก่อนนะฮะว่าพี่ๆต้องการรับไปดูแลต่อจริงๆนะครับเมื่อ CF แล้วขอความกรุณาไม่ยกเลิกนะครับเพราะว่าจะเป็นการปิดกั้นโอกาสให้กับพี่ๆท่านอื่นที่ต้องการรับไปดูแลต่อครับสำหรับวันนี้นะครับต้นกับนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งจากใจเลยนะครับแล้วมาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย